มาคลิปนี้ก่อนแล้วที่เราจะ convert ไปเป็น พี ซี บี นะครับ ผมมีแหล่งจ่ายตัวนี้ละ เห็นไหม วี ซี ซี ตัวนี้ผมลืมไปตัวหนึ่งก็คือต้อง อันนี้คือ วี ซี ซี ก็คือหมายถึงว่าเป็นแหล่งจ่ายนะ แต่ว่าแหล่งจ่ายจริงๆที่เราจะเอามาต่อข้างนอกเข้ามาเนี่ย จะเป็น power supply หรือว่าเป็น อะแดปเตอร์ก็ตามนะครับ ต้องมีตัว ป้อนให้มันนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเอา connector box มาใช้เป็นหรือว่าอ่าผมเอา connector box เอาเป็น header มากันแล้วกันนะครับ ไปดู header เอา header มาเป็นตัวจ่ายตัวป้อนให้มันนะ ผมก็ไปเลือก library ครับ หลังจากนั้นปุ๊บก็เลือก แอล ซี เอ็กซ์ ซี Electronic นะครับ แล้วก็ผมเอาตรงนี้นะครับ connector ไปเลือกทางซ้ายมือตัวนี้ให้นักเรียนหาคำว่า connector ให้เจอปุ๊บอ่าเจอแล้วนะครับ ผมคลิกเข้าไปนะ หลังจากนั้นให้หาคำว่า header อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ pin header อ่ะผมเจอแล้วครับนี่ตรงนี้ครับ pin header ตัวนี้ผมก็คลิกเข้าไปทีหนึ่ง ปุ๊บแบบนี้ครับเห็นไหมตัวตัวลักษณะนี้นะครับ ตัวอย่างนี้ครับเห็นไหมครับผมจะเอาไฟถ้าเอาสายไฟมาเสียบตรงนี้ก็แล้วกันนะเอาสายแจ็คพวกนี้สาย jumper พวกนี้มาเสียบตรงนี้ก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ สองจุดห้าสี่ ผมก็เอาผมเอาคู่นี้มาได้เลยนะครับ ผมก็คลิกมาเลยครับปุ๊บตัวผู้นะครับอ่ะมาวางเลยปุ๊บวางแบบนี้ก่อนนะครับอันนี้ก็ลบลบออกไป ผมก็จ่ายไฟเข้ามาแล้วขอนี้เป็น วี ซี ซี กันแล้วกันเนาะ โอเค วี ซี ซี นะครับ เพราะฉะนั้นขาหนึ่งผมกำหนดเป็นไฟบวกนะครับ ก็คือเอา วี ซี ซี ใส่นะครับ ส่วนขาอะไรครับไอ้เจ้าขาสองตัวนี้ผมกำหนดเป็นอะไรครับปุ๊บนี่กำหนดเป็น ขั้วลบเข้ามาเลยปุ๊บ ขาบวกนี่เอามากี่โวลต์นะผมไม่แน่ใจวงจรเนี่ยเขาใช้กี่โวลต์นะเพราะฉะนั้นผมลอง ถ้าเป็น Microcontroller ผมว่าน่าจะว่าผมว่าน่าจะไม่เกินห้าโวลต์นั่นแหละครับ อ่ะก็เอา วี ซี ซี ไว้ตรงไหนก่อนนะก็แล้วกันนะ หลังจากนี้เสร็จปุ๊บก็ convert ไปเป็น พี ซี บี ได้เลยนะครับ ผมก็ไปเลือกเมนูที่ชื่อว่า Design แล้วก็เลือกคำว่า Convert Schematic to พี ซี บี เนี่ยผมก็คลิกไปเลยครับปึ๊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 บนี่มาเลยครับ มาหน้านี้นะครับ มัน โปรแกรมคำนวณมาให้ผมอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ตรงนี้ครับ นี่ เก้า เซนกับ หก เซน เพราะฉะนั้นผมจะไม่เปลี่ยนค่าอะไรก็ตามนะครับ เพราะผม apply ไปเลยนะครับ เพราะว่าไอ้กล่องเนี้ยไอ้ตัว บอร์ด พี ซี บี ของเราเนี่ยเราสามารถอะไรครับ ยืดเข้าหดได้อย่างนี้แบบนี้เป็นอย่างนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่อยู่ภายนอก move ให้ไปอยู่ข้างในให้หมดนะครับ ถ้าสมมติผม move ให้ดูกันนะอ่ะผมลองเลือกทั้งหมดนะครับ ปึ๊บเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยนี่แบบนี้ครับ ดูซิโอเคไหมสวยงามไหมบางทีอย่างอย่างนี้ก็เรียงได้นะครับ แต่มันไม่สวยครับมันมันไม่ได้เรียงให้เรานะครับ มันใส่มามั่วๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นให้เรียงตามที่ผมเรียงทีละอย่างทีละอย่างนะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้น ได้แบบนี้มาก็เซฟไว้ก่อนนะครับอ่ะเซฟเรียบร้อยนะครับ อ่ะต่อไปเราก็มาเรียงรูอุปกรณ์เข้าไปในอะไรครับบอร์ด outline สีชมพูนี่นะครับ หรือว่าแผ่น พี ซี บี เรานี่แหละครับ ให้มันอยู่ในนี้ให้หมดแล้วก็เรียงให้มันสวยๆเลยนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปค่อยมาเรียงนะครับ